เพื่อนๆครับครสคอนเทนต์วันนี้เรามา อารัมภบทกับความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ ว่าโอ้โห เราเจอป๋า มิตรนะครับ สมานมิตรนะครับ ที่ขับรถ จากบขส3นะครับ ไปจนถึงเมืองขอนแก่นนะครับ ใช้เวลาในการทำงานอยู่อย่างเงี้ย ประมาณมากกว่าชีวิตผมอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับป๋าเลยครับ
สวัสดีครับ
ว่าไปเลยครับป๋าโอ้ ป๋าหมานนะฮะสมานมิตรนะครับ
ครับผมสมานมิตรกิติพัฒน์มนตรีครับ
โอ้โหป๋านี่มันล่อไป50 ปีนะเนี่ยป๋าตั้งแต่สมัยอะไรนะ
2508
โอ้โห2508
ครับ2509
ติดทหาร เกิด
ก็นั่นแหละครับ2508 2508คัดเลือกทหาร
เขาเลือกทหาร
ไม่ติด
ไม่ติดเสร็จปุ๊บ เสียรางวัดตรงไหนป๋าที่ว่าเขาเลือกไม่ติดแสดงว่า เตี้ย
ตัวผมเองไม่ต้องการติด
อ๋อ โอเค โอเค
ก็รู้จักกับ เจ้าหน้าที่ว่ามาทีหลังเพื่อนไม่ติดแน่ <laughs> เขาจับไปหมด
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
ที่ว่าไม่ติดถ้าอยากติดสมัครเลยได้แน่
โอ้แล้วป๋าเกิดปีอะไรงั้นน่ะ2508ถ้าเกิดปีอะไร
เกิดปีวอกครับ
โอ้ปีวอกนี่
ไอ
ปีพศเท่าไหร่
ปีพศ 2487
โอ้ ยป๋า โชว์แค่โชว์บัตรอีกแล้วโชว์บัตร
เอ้าก็เอา
ให้ดูแล้วให้ดูด้วย
ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรป๋าแล้วยังไงอ่ะแล้วพอเสร็จจากทหารอ่ะไม่อยากเป็นทหารแล้วเสร็จปุ๊บก็เข้าวงการรถของแถวต้องมีอาชีพเงี้ยเหรอ
ครับ ก็เป็นเด็กอยู่แถวนั้นก็เล่นอยู่ตามคิวรถตามปั๊มน้ำมันก็รู้จักกับ
อืม
พวกรถพวกสามล้อก็ เท่าแก่เห็นว่าผมขับรถได้ก็เรียกผมมาขับให้
ณจุดนั้นเรียกว่าตำบลจังหวัดอำเภอขอนแก่น
ไม่ใช่ครับอยู่หนองคายครับ
ไม่ใช่ โอ้หนองคาย
บ้านเดิมอยู่หนองคาย
อ๋อเป็นคนหนองคาย
ครับ
โอ้ แล้วไงต่อปะ ก็วิ่งเล่นอยู่ตรงท่ารถแล้วไงอีกอ่ะ
ก็ เท่าแก่ก็เรียกมาขับรถให้แต่เอกก็ผมไม่มีใบขับขี่ครับเท่าแก่ก็
อืม
จัดการให้
อืม ไปซื้อเอา
คือ ครับผม คือส่วนบุคคลนั้น
โอ้ย
เอาถูกต้องตามกฎหมายแต
เออ่
ไอ้นั้นเขาก็บอกว่าใบขับขี่ปลอมนะ
อ้าว
สิ้นปีมาไม่ต้องไปต่อ
อ้าวเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยแบบผีปลอมแล้ว
สมัยนั้น
เออสมัยนั้น
ไม่ใช่กรมการขนส่งนะครับเอากับตำรวจนะครับถ้า
เออ โอ
ใบขับขี้
อืม
ทะเบียนรถนี่ขึ้นกับตำรวจครับ
อืม อื
ก็
ม
ขับมาจน
ได้เมีย
พอ ครับ
อ๋อ
09ครับได้เมีย
ป๋าเป็นลูกคนเดียว
กันไหนครับ
ป๋าลูกคนเดียวของครอบครัวเปล่า
ไม่ครับ
อ๋อ
พี่น้องหกคนครับ
โอ้เสร็จปุ๊บอ้าวขับไปขับมาได้เมียแล้วไงต่อ
ได้เมียแล้วฝรั่งพอ2515ก็ฝรั่งก็เริ่มน้อย
บุกไทย
หา หาตังก็เริ่มยาก
อ้าวช่วงนั้นพูดถึงฝรั่งนี่คือหมายถึงว่ามีสงครามโลกเหรอ
ไอ้สงครามเวียดนามไงครับ
โอ้
2500
อเมริกันเขาก็มาตั้งฐานที่ไทย
ที่ไทยที่อุดร
อู่ตะเภา
ครับ
อ๋อ2005เท่าไหร่เนาะ
2515ครับฝรั่ง
อืม
เขาเริ่มมาตั้งแต่2500 910นี่แหละครับผมก็จำผิดจำถูกนะ
อืม ครับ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 
พอปลายปี2515นั้นก็เริ่มหาตังค์ยากแล้วฝรั่งกลับ
เขากลับแล้วแต่ว่าทิ้งลูกลูกไว้ดิเพราะว่าส่วนมากเป็นภรรยา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าพูดไม่ผิดในป๋าบอกนะเมียเช่าใช่ไหม
ผมเหรอ
ไม่ใช่เมียเช่าหมายถึงว่าช่วงนั้นที่เขาเล่ากันนะว่า ฝรั่งพอกลับบ้านเขาก็ไม่ได้เอาภรรยาไปด้วยอ่ะ
ครับก็ไม่ทราบนะไอ้นี่นะผมก็ไม่ทราบราย
อ๋อ